สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะอยู่เกม Team Fortress สองนะ โอ้โห เกมฟรีไม่ได้ถ้าไม่ได้ cast ใช่ปะล่ะ โอ้โห มี sound effect ด้วย ใส่รัวๆเลย อืม อืม ไม่ได้ไม่กะว่าจะเล่นแล้วกดใช้เสียงเอฟเฟกต์ไม่กี่เสียงฮะ น่าเข้ามาฮะ มี คนโง่ๆฮะยืนอยู่คนหนึ่งไม่ต้องสนใจฮะ เพียง multiplayer เออ ทำอะไรดี เออ นี่ไม่เอา อ่า อันนี้ดีกว่า ใช่ฮะ คนเราต้องมีเลือกบ้างอะไรบ้างนะ เออ อย่างรวดเร็วฮะ เดี๋ยวตัดคลิปไปตรงที่มันมาแล้วนะ โอเคฮะ เยี่ยมนะ เยี่ยมเลยทีเดียว มากันแล้ว เวลของเวลข้ามอะไรไม่เอา คนไทยฮะ ไม่ดู อ่า อ่า รู้สึกว่าจะมีแต่ห้องน้ำชาย random ฮะ random ไปแล้วกันนะ โอ้โห มีตัวอะไรเนี่ย อยากเล่นตัวเนี้ย เอ่อ เอาตัวนี้ก็ได้ปะ จะมีค่าปะวะ ด่านนี้ด่านเลย รู้สึกไม่เคยเล่น รู้สึกเล่นเกมนี้น้อยมาก ต้องเดินไปทางไหนเนี่ย เดินผิดนี่ก็อายเขาแย่เลย เอ้ย นี่มันอะไรอะ อ๋อ เป็นกล่องพยาบาล ถ้าเลือดเต็มแล้วมัน เรียกว่าไงนะ โปโล โปโลอยู่ฝั่งเราเปล่า เออ อยู่ นี่เกลียด spy อะ พวก spy อะ อุ้ย ยิงอะไรกันน่ะ มีอะไรบ้างล่าง โอ้มีก็รู้สึกจะมีการยิง อุ้ย ตกใจ กูยิงเผื่อเลย นี้ไม่ทำอะไรเนี่ย โอ้โห เอาดูจับยิงตูดเลย โอ้ เอาอีกแล้ว เอางานหยาบครับงานหยาบ เออ อ้าว What the วีดีกูว่าตาย เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่า อืม ตัวนี้แหละ แน่นอนฮะ โย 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 ชีวิต เออ รู้ทางอะ รู้ทางอะ เริ่มรู้ทางอะ หรือเปล่าวะ เออ ทำไมแม่งเดินไกลจัง ปกติกูเห็นกูเดินไปเดี๋ยวไกล โอ้ย ปวดหาอะไร อ๋อ นี่เดินมา เออ ต้อง stealth อะ stealth นี่ฮะ การยิง อ่า เรียกว่าการยิงแบบสุ่มนะฮะ ใช่เหรอวะ โอ้โดนด้วย อืม โดน ยิงไอ้เครื่องนั้นน่ะ ตกไปเดี๋ยวตายไม่ไหว ต้องเดินอ้อม ลูกกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ เอามีไฟสีแดงไปยึดเหรอ อุ้ย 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 ไม่เห็น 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 ยังไม่เห็น ยิงแม่ง อ๋อ น่าจะดีทีเดียวอะ เมื่อกี้ใครฆ่ากูอะ รู้สึก รู้สึกว่า ต้องฮิวโก้ อยากได้ อยาก อยากได้ลูกกระสุน พอมีอะสักอันไหม พอมีไหม ใครเขายิงตัดหน้ากูไป โอ้ ไปฮะ บุกบุกบุก เราจะต้องยึด ยึดเลย เยี่ยมกูดนะฮะ อ่า อุ้ย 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 นี่มันดงตีน โอ้ไม่ โอ้ ดงตีน เฮ้ย ถือ อุ้ย โอ้ ผมสวย ผมสวย โอ้ มาผิดทางวะ มันเดินไกลเกินจริงวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สีแดงยึด สีแดงยึด มา สาม สี่ โอ้ย สีฟ้าปะวะ สีฟ้า สีแดงวะ เอ้ย เอ้ย ฟ้า ฟ้า มันเดินไปทางนี้ด้วย เยี่ยมฟ้า ฟ้า อย่าตาย ไม่ incoming โอ้ย เยี่ยมฮะ ยึดฮะ ยึด อ้าว What the ปืนนี่มึงก็ มึงคิดเป็นไก่มึงย่างกู เออ ไม่ดี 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 เมื่อคนในเซิร์ฟจะมีใครว่ากูไหม เออ สีฟ้าดู ดูยกยกยก เอ็มฟาเก อุ้ย ดงตีน ดงตีน ฝ่าวิกฤตดงตีน อะไร สเกล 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 เยี่ยมฮะ คิวไปได้หนึ่งตัว เฮ้ยนี่มันปืนไฟของ ฝั่งเรานี่หว่า อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยโอ้ You are now defeated. What the fuck? เยี่ยมฮะเหลือแต่ เหลือแต่ตัว E E นี่นะ คืออะไรวะ อ้าว เราไม่บงไม่บอก อ้าวไปไม่ได้ อ้าวมาอยู่ทีมแดงได้ไงวะเนี่ย อ้าว นั่นนี่ทีมแดงยังจะแพ้ อุตส่าห์ทำให้ชนะ อ๋อมายืน อ้าวนี่มันแค่นี่มันค้านน่ะ อ้าวตืบเลยกูคราวนี้ กูอยู่อะไรทีมนี้ นี่เลยกูเดินบวก ไม่ใช่เครื่องคิดเลขด้วยทุยคนละบวก นี่ A ใช่ไหม A ไม่ได้ อ้าว อีหมอหมอฆ่ากูได้ไงหมอมึงต้องช่วยคนไม่ใช่เหรอ เป็นสเกลหน่อยอยากเล่นสเกลมานานแล้วไม่เคยเล่นเป็นเลย ยิงมันไอหมวกยาวอ่ะ โอ้ สเกลอ่ะ What เยี่ยมฮะสัก ปอมั่วเลยละกัน Murder เนี่ยยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว ไง What the เล่นได้เป็นเนี่ยตัวเนี้ย งานหยาบไหมมึง อ้าว ทำไมกดคลิกแล้วมันไม่ฟันวะโอ ตัวนี้ก็ได้ สิบหกวิ เออ มามาดูรายชื่อคนเล่นกันนะฮะ มีเดอะเลกิ้ง ออสเตรเลียน โอโลโอโลอ๋อ อ่านแค่นี้แหละอื่นไปอ่านเอาเอง เออ รู้สึกว่า มันจะเหลิมเข้าไปแล้วนะ โอ้ยมันนอนตายกันตรงนี้ ตายเกินกาดเลยนะ เข้าไม่ได้อะ เราจะไม่เราจะแบบว่า เราจะไม่ยุ่งกับคนอื่นนะ อ๋อภายในเวลานี้เราต้องกันให้ได้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคมั้ง นี่อะไรอ่ะ เอาอันนี้ <laughs> นี่กลับมาอย่างเดิม ไอ้คนหิวแม่งก็บอกว่า เมื่อไหร่มึงจะไปวะโอ้ยเอ้ยชูฟ้า เยี่ยมฮะ มือ sniper แล้ว E อยู่ตรงไหนย่าไป E อยู่ อี ยู ก็ยุโรปอะไรเงี้ย โอ้เห็นโอ้ตรงนั้นตรงนั้น stealth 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 วิ่งไปครับไปลอยหลัง โอ้โหแม่งโดนลอยอุ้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 ย เอาได้สองเลย ได้แบบ double เอาเอายืนทำไรยืนทำไรยืนทำไร นี่ฮะยืนยิงแบบนี้เลย ยิงอะไรอ่ะโอ้ ทำไมกูมีหมอ อ๋อ เอา <laughs> ได้ชีเมนต์กูตกใจหมดเลยโอ้ โหสเกลฝั่งเราแม่งเยี่ยมจริง อุ้ยเยอะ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 โอ้ โหมาเป็นล้านเลย ไอ้หมอมึงตายไปแล้วเหรอ เออได้กี่ตัวเนี่ยโหเยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะตรงไหนวะคิวเจ็ดไอคิวแปดตายเจ็ด ไอ้นี่ก็ใส่แว่นตาบอดตรงนี้ เฮ้ยมันมายึดแล้วไปยึดกลับเร็วเราไป เอากำ โอ้โห อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้ ขึ้นไป อ๋อขึ้นไงวะ เอาให้ตายแหละ เอากูคิดว่ามึงเป็น spy ที่โปโล เซนติ เยี่ยมเยี่ยมกันไว้กันไว้อย่าให้มันยึดได้นะ ไม่มันยึดได้อย่า ยังไงมันยึดแล้ว ไม่เราจะแพ้เหรอ เราจะแพ้ใช่ไหม ไม่อย่า นิดเดียว นะ มึงนับมึงจบแค่เนี้ย fail โอ้ my god โอ้ my นี่ โอ้โหมาเป็นมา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 อย่าทำหนูหนูยอมแล้ว เออคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะโอ้โหหายหน้าหายตาไปนานก็เลยมาเล่นแค่นี้โอ้จะเคน รักทุกคนนะบาน